สวัสดีครับ ผมก๋วยรัชดา วันนี้เรามาพบกับแฟนๆพระเครื่องในวันพุธที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งวันนี้ที่ผมมาไลฟ์ก็คือเป็นพระเหรียญที่แพงที่สุดในเมืองไทยนะครับ แล้วก็หาจากแพงอย่างเดียวไม่ว่ายังหายากอีก ผมเชื่อว่ามีที่ผมมีนะครับ แต่ที่อื่นจะมีหรือเปล่าผมยังไม่เห็นคนอื่นมีนะ แต่อาจจะมีก็ได้นะครับ อย่างหลวงปู่ไข่ ผมยกตัวอย่างว่าหลวงปู่ไข่ พวกเซียนกำมะลอหรือบนพวกศูนย์พระเครื่องที่ไหนก็ได้ ที่มีอยู่ทั้งหมดเป็นพระเก๊ทั้งหมดนะครับ ที่หลวงปู่ไข่ปีสองเขาใช้ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ไปถอดนะครับ ส่วน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง องค์จริงพวกมันไม่เคยเห็นนะครับ แต่ผมกล้าท้าว่าผมนี้มีมากที่สุดนะครับ สองสี่เจ็ดสอง นะครับ รุ่นแรก แล้วที่ผมเจอมาในท้องตลาดรวมทั้งเซียนกำมะลอเอารูปไปแขวนไว้ที่วัด ก็เป็นเก๊ทั้งหมด ก็เป็นเหรียญเก๊นะครับ แล้วถ้าหากว่าท่านไม่เชื่อท่านสามารถมาหาที่ผมได้ดูของผมก็ชี้ให้ท่านดูได้ว่าเขาเก๊เก๊ยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเฉพาะรอยจานของหลวงพ่อก็ไม่มีปัญญาเลียนแบบนะครับแล้วที่เซียนกำมะลอพวกนี้ทำพระเก๊เอา สองพันห้าร้อยสิบห้า แล้วเอาไปถอดแล้วก๊อปปี้ออกมาแล้วก็มาหลอกขายเป็น สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ต่างกันนะครับ สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่วัดยังมีขายนะครับ องค์ละ สามพัน บาทเท่านั้นเอง แต่สำหรับ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง นี้ในท้องตลาด เท่าที่ผมเช็คพระมากับที่เห็นมายังไม่เคยมีเห็นของจริงสักองค์หนึ่งนะครับ อย่าหาพูดเรื่องว่าทองคำเลย แค่เนื้อทองแดงธรรมดายังหาไม่ได้ แต่ของผมนี่เป็นทองคำล้วนๆนะครับ แล้วของที่นี่ถ้าท่านเช่ามาแล้วเก๊รับคืนเต็มนะครับ ที่นี่เราจะมีใบรับประกันกับพระทุกองค์ที่ออกไปเราจะมีเครื่องวิทยาศาสตร์ เครื่อง ฟลูออเรสเซนซ์สแกน ทั้งหมด แล้วเราจะเช็คเครื่องเช็คเปอร์เซ็นต์หรือทองรวมทั้งประวัติพวกนี้มาให้ท่านชมทุกองค์นะครับ จะมีใบรับรองนะครับ ถ้าเก๊รับคืนนะครับ เต็มรับคืนเต็มด้วยแล้วไม่หักนะครับ แล้วก็วันนี้จากนี้เสร็จผมก็จะเชิญท่านเข้ามาดูองค์พระที่แต่ละองค์ที่องค์จริงๆ วันนี้จะมีหลวงพ่อเพชรแห่งเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ผมเอามาโชว์ท่านสามองค์สามสีนะครับ หลวงปู่ไข่ผมก็เอามาโชว์ท่านสี่องค์สี่สีนะครับ แล้วก็ให้ท่านชมดูว่ามันของแท้เป็นยังไงความคมของทองคำกับไอ้ที่ข้างนอกที่พวก เหรียญทองแดงก็ดีศึกศึกล้อล้อพวกนี้ไอ้พวกเซียนกำมะลอมาซื้อยี่สิบล้านสิบล้านถ้าคุณเห็นอย่างนี้แล้วท่านจะแม้แต่ละอย่าว่าสิบล้านยี่สิบล้านสองล้านห้าล้านท่านก็ไม่ซื้อนะครับเอาละทีนี้ผมจะเริ่มโชว์ให้ท่านชมนะครับครับองค์ที่โชว์อยู่นี่คือหลวงพ่อเพชรนะครับแห่งเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ซึ่งสร้างมาแล้วหนึ่งร้อยสี่ปีนะครับ ตั้งแต่พศ สร้างมาเรียบร้อยหนึ่งร้อยสี่ปี นะครับซึ่ง วัดนี้อยู่กลางทะเลอยู่บนเกาะกลางทะเลนะครับถ้าหลวงพ่อไม่เก่งจริงนะครับ คงไม่โด่งดังมาถึงขนาดนี้นะครับแล้วก็เป็นเหรียญแรกของปากใต้นะครับ ก่อนที่ปากใต้จะมีพระเหรียญอย่างอื่น องค์นี้เป็นองค์แรกก่อนนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งประวัติยาวนานสองหายากนะครับถือเป็นเหรียญที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับเฉพาะเหรียญนะครับเหรียญทองคำเนี่ยฮะ องค์หนึ่ง ก็แพงมากนะครับแล้วก็ พอดีจังหวะอยู่ในเดือนที่ผมครบรอบสิบปี ก็เลยมีราคาพิเศษนะครับท่านสนใจสามารถแวะมาชมได้นะครับผมให้ท่านชมหลายสีนะครับ วันนี้ผมโชว์ท่านด้วยสามสีครับ สำหรับองค์นี้นะครับก็เป็นหลวงพ่อเพชรเช่นกันนะครับแต่เป็น ลงยาราชวดีสีเขียวนะครับแต่กี้เป็นองค์แรกเป็นสีน้ำเงิน ผมตั้งใจโชว์ หลากหลายสีให้ท่านชมนะครับว่ามันแต่ละสี มีความสวยของเขาในตัวนะครับ นี่คือหลวงพ่อเพชรนะครับที่หายากที่สุดแล้วก็เป็นพระเก่าแก่ที่สุดของทางภาคใต้นะครับ แล้วก็หลังดูหลังด้วยนะครับ สร้างมาแล้วหนึ่งร้อยสี่ปีนะครับแล้วเป็นเนื้อทองคำนะครับกล้าท้ายังไม่เคยเจอของคนอื่นนะครับแต่ไม่ทราบว่าจะมีหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าคนอื่นไม่มีแน่ นะครับ แล้วก็ส่วนองค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามก็จะเป็น ทองคำล้วนๆนะครับ แต่ละองค์ก็จะมีเสน่ห์ของเขาในตัวนะครับ เป็นพระที่แพงที่สุดนะครับพระเหรียญที่แพงที่สุดนะครับ พอดี ช่วงวันที่สิบสี่ สิงหาถึงสิบสี่กันยานะครับก็จะเป็นอยู่ในรายการของ ฉลองครบรอบสิบปีของศูนย์พระรัชดาเพราะฉะนั้นก็จะได้ท่านก็จะได้ส่วนลดพิเศษนะครับ นะครับนี่คือทองเหรียญทองคำนะครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นจักรพรรดิแห่งเหรียญนะครับก็คือ หลวงพ่อหลวงปู่ไข่วัดเชเลนนะครับ สองสี่เจ็ดสองนะครับ ไอ้พวกเซียนกำมะลอนี่พูดไม่มีความรู้บอกว่าสร้างแค่ยี่สิบเจ็ด เจ็ดสิบสองหรือสร้างมีแค่ทองแดงของในตัวพวกนี้ล้วนแล้วแต่ตอแหลทั้งนั้นของแท้ๆไม่เคยเห็นนะครับผมกล้าพูดได้แบบนี้แล้วครับ ให้ศูนย์พระเครื่องที่ไหนก็ได้คนไหนที่มีของแท้ๆนะครับผมว่ามันไม่มีนะครับแม่ได้แต่ขายของเก๊ นะครับท่านที่มีอยู่ควรจะเช็คดูนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาของบาทหนึ่งมาขายท่านหมื่นหนึ่งไม่ใช่เอานะครับ เหรียญนี้ก็เป็นสาลงลงยานะครับ ทั้งสามสีผมโชว์ท่านสามสีเอามาสามสีทีละสีก่อนแล้วเดี๋ยวท่านดูข้างหลังนะครับ ด้านหลังนี้รอยจานของหลวงพ่อจะไม่มีปัญญาก๊อปปี้นะครับ ท่านชมนะครับ แล้วของแท้ๆเป็นห่วงเชื่อมนะครับไม่ใช่ห่วงในตัวนะครับห่วงในตัวเป็น สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับไม่ใช่ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าให้ถูกหลอกนะครับแล้วท้องตลาด สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ยังไม่ค่อยเห็นนะครับที่เห็นอยู่พวกเซียนกำมะลอเอาไปแขวนไว้ที่วัดเกทั้งนั้นนะครับ เหรียญต่อไปนะครับก็จะโชว์แต่ละสีแต่ละเหรียญความสวยงามที่แตกต่างกันนะครับบังเอิญผมมี หลายองค์ผมก็โชว์ท่านได้นะครับแล้วก็ให้ท่านรู้ไปด้วยว่า จริงๆมันเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงนะครับ หนึ่งอันดับแรกนะครับที่ผิดจากท้องตลาดที่มีคือหนึ่งเป็นห่วงเชื่อม สองนะครับก็คือยันจะไม่ติดแขนนะครับถ้าสองห้าหนึ่งห้าก๊อปปี้หรือไปถอดพรุ่งนี้จะยันจะติดแขนสามสังกติทั้งหมดจะไม่ปิ้นนะครับจะเรียบ นะครับสี่ก็คือ หลังหลวงพ่อจะเป็นรอยจานเป็นจานทุกองค์นะครับสำหรับที่เก๊ในท้องตลาดจะไม่มีนะครับ เพราะนั้นดูไม่ยากนะครับ เพียงแต่ว่ามันไม่มีของจริงให้ดูกันก็หลอกขาย นะครับผมเห็นพวกเศรษฐีหน้าโง่โดนต้มบ่อยเหลือเกิน นะครับองค์เหรียญทองแดง ทองแดงกระไหลนี่ขายกันสี่สิบล้านนะครับนี่ทองคำอันหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่าซื้อในงานนี้ เอาว่าถูกกว่าเขาตั้งเยอะนะครับ แล้วเป็นทองคำด้วยนะครับทองคำมันเป็นโลหะที่หายากที่สุดอยู่แล้ว นะครับมันมีคุณค่าในตัวท่านไปต่างประเทศหรือไปไหนท่านตกเครื่องท่านยังกลับมาได้ถ้าเป็นเนื้ออย่างอื่นท่านกลับมาไม่ได้นะครับ นี่คือองค์ที่สามเป็นสีสีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ท่านด้วยเหรียญทองคำเปล่าๆนะครับเป็นเหรียญทองคำไม่ลงยานะครับ แล้วก็ ดูนะครับ ช้านิดนึงก็ได้ไม่ต้องเร็วถึงขนาดนั้น นะครับ ท่านสังเกตรอยจานนะครับถ้าคุณได้เห็นรอยจานจำรอยจานได้คุณจะไม่โดนหลอกนะครับ ครับพอเสร็จแล้วต่อไปก็จะเป็น ทองคำแท้ๆนะเหรียญทองคำนะครับไม่มีลงยานะครับ จะสังเกตได้ง่ายหน่อยนะครับ เป็นทองคำนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าท่านไม่ชม จะหายากนะครับแล้วอย่าลืมช่วยกดฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมมักจะลืมนะครับผมไลค์ทุกครั้งจริงๆแล้วผมลืมทุกครั้งยังไงก็ฝากแฟนๆพระเครื่องที่ช่วยดูดูกันอยู่แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กลับหลัง แล้วเดี๋ยวจะให้ท่านดูอีกเหรียญหนึ่งซึ่งผมมีแค่เพียงเหรียญเดียวเท่านั้น เป็นเหรียญหล่อนะครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ว หลวงหลวงปู่ไข่วัดเจริญนะครับเป็นพระปิดตา นะครับสองสี่เจ็ดสองนะครับผมมีเหรียญเดียวนะครับไม่ใช่หาง่ายเป็นเหรียญหล่อนะครับทองคำนะครับ สองสี่เจ็ดสอง เพราะฉะนั้นก็มีแค่เหรียญองค์เดียวนะครับไม่ได้มีเยอะเลยนะครับมีองค์เดียวเท่านั้น คมชัดไหม ด้านหลังเราตลับทึบมองไม่เห็น นะครับ ส่วนเหรียญต่อไปนะครับผมจะให้ท่านชมหลวงหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ ฉลุนะครับแล้วเป็น หัวตุ่มนะครับซึ่งท้องตลาดจะไม่ค่อยมีหัวตุ่มฉลุ ลงยาราชวดีสามสีนะครับ ท่านชมคืนนี้แล้วถ้าคนที่ถ้าท่านเป็นคนที่รักเหรียญท่านจะนอนไม่หลับนะครับ ท่านจะนอนไม่หลับนะครับ เพราะฉะนั้น พรุ่งนี้นานๆนะครับถึงจะมีโอกาสได้เห็นแล้วก็ผมใช้เวลาเก็บเป็นสิบสิบปีนะครับถึงจะได้เก็บนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะไปหามาได้นะครับ นี่คือหัวตุ่มนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา จะดูองค์ที่สองต่อไปนะครับ อันนี้เป็นหัวแบนพิมพ์ใหญ่นะครับหัวแบน หัวแบนพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นฉลุเหมือนกันนะครับราชาวดีสามสี เหมือนกันนะครับ หายากนะครับ ของพวกนี้นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะมีทั่วไป นะครับ นี่พระพวกนี้อยู่ในตระกูลเศรษฐีเก่าพวกโยมอุปถากแล้วเขาทำไว้นะครับเฉพาะตลับเท่านั้นก็คิดเป็นมูลค่าไม่รู้ว่าจะคิดเป็นเท่าไหร่ ปัจจุบันผมเอาตลับนี้ไปตัวอย่างให้เขาทำไม่มีใครกล้ารับทำเพราะกลัวว่าทำไม่เหมือนแล้วผมจะไม่เอา นะครับ เสร็จแล้วดูหลังเสร็จแล้วก็จะมาให้ท่านชมอีกอันหนึ่งอีกเหรียญหนึ่งนะครับ หัวหัวแบนพิมพ์ใหญ่หัวแบนนะครับ องค์นี้ก็จะตลับจะย่อมเยานิดนึงนะครับ นะครับนี่คือ หลวงปู่เอี่ยมนะครับยัน ฉลุนะครับแล้วก็เป็นหัวแบนนะครับพิมพ์ใหญ่หัวแบนนะครับ แล้วส่วนองค์นี้นะครับเป็นหลวงพ่อฉุยแห่งวัดคงคารามจังหวัดเพชรบุรีเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นฉลุนะครับแล้วลงยา ราชาวดีนะครับหายากมากนะครับผมเชื่อว่าท่านบางท่าน เอาว่าร้อยหนึ่งเก้าสิบห้าคนเก้าสิบแปดคนไม่เคยเห็น นะครับ สวยมากนะครับ เฉพาะตลับก็กินขาดแล้วนะครับ ฉลุนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านมีโอกาสในซื้อในวันที่สิบสี่สิงหาถึงวันที่สิบสี่กันยาในราคาพิเศษบางรุ่นผมลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีนะครับ อย่างหลวงปู่โต๊ะนี่ผมลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ รุ่นหนึ่งหลวงปู่โต๊ะรุ่นหนึ่งนะครับหนึ่งโค้ดทองคำนี้รุ่นปี สองพันห้าร้อยสิบ ผมขายท่านเพียงหกล้านบาทท้องตลาดสิบสองล้านนะครับ จากหลวงพ่อฉุยทีนี้เราจะมาให้ท่านชมนะครับเทพเจ้าแห่งอีสานนะครับ อาจารย์ฟั่นนะครับ รับรองว่าท่านเห็นแล้ว ต้องชอบนะครับ เหรียญพวกนี้ผมก็หวงนะครับนานๆผมจะเอามาโชว์ ทีหนึ่ง กันลืมนะครับ แล้วเหรียญต่อไปนะครับก็จะเป็นหลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับ ฉลุสามชั้นนะครับ ฉลุสามชั้นนะครับ เหรียญนี้ต้องประกอบประกอบด้วยสามชั้นถึงจะได้เป็นหนึ่งเหรียญนะครับ แล้วพวกเซียนกำมะลอกับพวกความรู้น้อยมาด้านบอกทองคำไม่มีการสร้างหลวงพ่อสร้างต้องบอกมึงไหมแล้วมึงเกิดทันหรือเปล่า สองสี่หกเก้าก็เท่ากับเก้าสิบเจ็ดปีนะครับท่านยังเป็นวุ้นอยู่ที่ไหนไม่รู้อย่าทำเป็นเสอแม่รู้ไม่สร้าง พระแปดเก้าร้อยปีพันกว่าปีก็พระบูชาองค์ใหญ่ๆยังสร้างมาแล้วทำไมไอ้พระบาทสองบาทไม่มีปัญญาสร้าง มึงอ่ะไม่มีปัญญาซื้อแต่หากเรา นะเพราะฉะนั้น คนที่ไม่มีความรู้อย่าเสอะเที่ยวมา คอมเมนต์ นะครับเราดูนะครับนี่ฉลุสามชิ้นนะครับกว่าจะได้เหรียญหนึ่ง นะครับ เราเสร็จจากสามชิ้นผมจะให้ท่านชมอีกอันหนึ่งนะครับเหรียญหนึ่งนะครับเหรียญนี้เป็นหลวงพ่อกัน วัดพญาตนะครับแต่เป็นเนื้อทองคำแล้วก็หน้าทองคำอีกชั้นหนึ่งแปะอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ท่านโชว์ที่สิ่งหนึ่งที่ท่านไม่เคยเห็น นะในท้องตลาดก็แทบจะหาแทบไม่ได้เหมือนกัน ดูด้านหลังนะครับเดี๋ยวให้ท่านชมนี่ก่อนนะครับ หนึ่งอันดับแรกนะครับของผมตาต้องเป็นเม็ดนะครับตานี่จะเป็นเม็ดทั้งสองข้างนะเป็นเม็ดกลมๆเม็ด คมปึ๊ดเลยนะครับ เพราะเหรียญทองคำจะต้องปั๊มก่อนนะครับ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาให้ดูหลังเหรียญเพราะหลังเหรียญเนี่ยมันจะเป็นรอยในแม่พิมพ์นะครับตัวขอไข่กับตัวบอบอใบไม้ เส้นนี้จะมีหางปลาที่แทงแทงถูกแม่พิมพ์ถูกแทงถูกเพราะฉะนั้นจะมีเส้นสองเส้น นะครับที่ยืดออกไป เห็นไหมฮะ ขอไข่มีเส้นทะลุเกือบถึงยัน แล้วก็ขอไข่ก็มีเส้นขึ้นมา เห็นใช่ไหมฮะเพราะนั้นท่านดูนะครับถ้า คุณเห็น ในท้องตลาดแล้วเห็น หลวงพ่อกันไม่มีสองเส้นนี้แล้วตาไม่เป็นเม็ดนี้ ถือว่า ไม่แท้ไปแล้วเกือบครึ่งหนึ่งส่วนบางส่วนก็อาจจะเป็นเป็นเพราะว่ามันเป็นเหรียญ ทองแดงหรือเหรียญพวกอัปปาก้าพวกนี้มันเนื้อแข็งเพราะฉะนั้นตัวแม่พิมพ์สึก เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ติดหรือติดน้อยแต่สันติฐานถ้าไม่มี อย่าซื้อมึงซื้อซื้อต้องซื้อสภาพแบบที่อย่างที่เห็นนี้นะครับตำหนิจะชัดเจนตาหลวงพ่อจะกลมบล็อกเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาเหรียญธรรมดา ที่ที่ไม่มีปะหน้าหรือไม่มีฉลุแล้วให้ท่านดูอีกทีว่าความชัดเจนอยู่ที่ไหน นะครับ เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญธรรมดาที่ไม่มีฉลุไม่มี ไม่มีใส่อย่างอื่น เป็นทองคำเพียวๆแล้วท่านก็อย่าลืมดูลูกตานะครับ แล้วก็ พิมพ์เป็นพิมพ์ขอเบ็ดนะครับแล้วก็ดูด้านหลังอย่างที่ผมบอกขอไข่มีหางแล้วก็บอใบไม้มีหางนะครับ ถ้าที่คุณเห็นในท้องตลาดไม่มีพวกนี้อย่าเพิ่งเช่านะครับ ทุกวันนี้เซียนขายนี่ขายของแกนะครับ เห็นชัดไหม ถ้าหากว่าไม่มีตีเก้ไปก่อนนะครับ ผมบอกแล้วนะครับถ้าท่านจะเล่นเหรียญท่านต้องศึกษาจากเหรียญทองคำเพราะเหรียญทองคำเป็นโลหะนิ่มตรงไหนที่มีตำหนิหรือมีเส้นอะไรเขาจะไปถึงหมดมีขนแมวก็ขึ้นนะครับ เอาละหลังจากเหรียญนี้ผ่านไปนะครับ ท่านศึกษาให้แม่นนะครับ แล้วทีนี้หลังจากนี้ผ่านไปก็ มีหนึ่งใน เหรียญเบญจภาคีหลวงพ่ออีนะครับวัดสัตหีบนะครับอันองค์แรกนี่คือลงยานะครับ มีประวัติเล่ากันอยู่สงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นนี้เอาระเบิดมาทิ้งที่สะพานสังฮีกับสะพานกรุงเทพ แต่หลวงพ่ออีไปยืนอยู่ชายหาดเอาผ้าโบกให้เอาระเบิดนี้ไปลงทะเลนี่คือเล่ากันฟังกันมานะครับผมไม่ได้เห็นละกลัวเกิดไม่ทัน แต่เขาเล่ากันมาเราก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ เชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับคือเขาเล่ากันมาอย่างนี้ แล้วก็เล่ากันอยู่ในชุดของกองพันทหารผีนะครับอยู่จะมีจากจงคงอีนะครับนี่คือหนึ่งในเบญจภาคีเหรียญนะครับ ข้างหลังผ่านเนี่ย เสร็จแล้วเราจะให้ดูเหรียญทองคำเพียวๆเลยนะครับ เพียวๆนะครับ เราสังเกตนะครับ ทองคำมันจะ ตำหนิจะชัดเจนนะครับเสร็จแล้วเราก็จะพูดถึงเรื่องของแฟนๆพระเครื่องดู เสร็จแล้วถ่ายมาทางนี้ ครับ นี่คือเว็บไซต์ศูนย์พระรัชดานะครับซึ่งเป็นเว็บไซต์พระเครื่องที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยรวมทั้งทันสมัยกับมูลค่าพระเครื่องที่มากมายรวมทั้ง พระเครื่องที่มากที่สุด ในประเทศไทยก็เช่นกันนะครับ ถ้าหากว่าท่านไม่เข้ามาชมก็เสียดายนะครับในนี้ไม่ใช่เฉพาะรูปพระเครื่องอย่างเดียวยังมีประวัติที่ไปที่มาขององค์พระหรือประวัติศาสตร์บางส่วนที่อยู่ในนี้นะครับการนิทรรศการแล้วก็ เป็นการอย่างนี้นะครับทองคำ เหรียญทองคำนี้การแกะแม่พิมพ์ จะสร้างพระนี้เขาจะต้องปั๊มเหรียญทองคำก่อนเพราะทองคำเป็นโลหะนิ่มเพราะฉะนั้น ปั๊มทองคำ ตำหนิทุกอย่างก็จะเห็นชัดแจ๋วนะครับแล้วหลังจากปั๊มจากทองคำก็จะมาปั๊มเงินจากเงินค่อยๆไล่ลงมาจนสุดท้ายก็จะเป็นอัลปาก้าเพราะอัลปาก้าหรือทองแดงพองทองเหลืองพวกนี้จะแข็งเพราะฉะนั้นเส้นสายตำหนิก็จะหายไปหรือจางไปนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะศึกษาตำหนิต้องดูจากพระทองคำเป็นหลักนะครับนี้เราจะกำลังจะพาท่านเข้าชมเว็บนะครับ การที่อย่างนี้เราเลื่อนขึ้นมานะครับ เลื่อนขึ้นมาเสร็จในนี้ก็จะมีเบอร์โทรศัพท์กับที่ให้ท่านติดต่อนะครับส่วนที่ขึ้นมานี้ข้างบนก็คือจะ มีพระอยู่ในนี้นะครับเช่นว่า เราจะดูเบญจภาคีหรือจะเหรียญทองคำหรือจะดูเหรียญอะไรเราก็ตามที่เราต้องการที่เราจะดูเหรียญเช่นเบญจภาคีสมเด็จและเบญจภาคีหนึ่งนะครับเราจะดูนี้เรากดเข้าไป แล้วเราเปิดขึ้นมาดูนะครับนี่คือชุดเบญจภาคีทองคำนะครับรวมทั้ง พระสมเด็จเนื้อผงทุกอย่างจะอยู่ในนี้หมดนะครับแล้วเราต้องตั้งใจว่าจะขยายองค์ไหนที่ใหญ่ขึ้นเราสามารถ ขยายได้เลยนะครับไม่แตกนะครับเพราะว่าเราที่นี่เราใช้ไฟใหญ่นะครับ แล้วถ้าหากว่าเราดูเสร็จแล้ว เราดูตรงนี้เสร็จเราต้องการจะมาดูเหรียญทองคำนะครับเหรียญทองคำเรากดลงมาที่เหรียญทองคำนะครับมันก็เราขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนเป็นเหรียญทองคำนะครับเช่น เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญ แต่ละเหรียญนี้จะอยู่ในนี้นะครับนี่ก็เหรียญ บ้านแหลมนะวัดบ้านแหลมนะครับเรากดนะครับ กดปุ๊บขยายใหญ่นะครับ เราสามารถขยายขึ้นมาไม่แตกนะครับแล้วเราจะดูข้างหลังเราสามารถขึ้นมาได้นะครับข้างหลัง ก็ขยายออกมาอีกได้นะครับ เพราะฉะนั้น เราสามารถจะดูตำหนิติเตียนได้จากในเว็บนี้นะครับแล้ว ลงมาเราจะดูจากเหรียญทองคำ เราจะมาดูเหรียญทองคำเสร็จ หน้าแรก เราจะมาดูเนื้อพระเนื้อดินนะครับเช่นพระเนื้อดิน พระเนื้อดินนะครับก็จะขึ้นมานี่อันนี้นะครับก็จะเป็นขุนแผน ขุนแผนเคลือบนะครับวัดใหญ่ชาญมงคลนะครับ อยุธยานะครับ อายุประมาณเกือบสี่ร้อยกว่าห้าร้อยปีนะครับแล้วพระเนื้อดินนะครับเช่นซุ้มกอผงสุพรรณหรือพระรอดทุกอย่างจะมีหมดนางพญาจะอยู่ในเนื้อดินหมดเนื้อดินนะครับแล้วเราจะเข้าไปดูประวัติหรือจะนิทรรศการก็ได้หรือดูประวัตินะครับหลวงพ่อเงิน หรือจะมาดูพระอื่นๆประวัติมันต้องอยู่ข้างบนนี้เช่นข่าวสารแล้ว กิจกรรมนะครับอ้าวข่าวข่าวประวัติต่างๆเราก็สามารถจะดูนะครับว่าที่ไปที่มาหลวงหน่วยนะครับหลวงหน่วยนี้คือลูกศิษย์อาจารย์ทิมนะครับแห่งวัดช้างให้นะครับเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิ เพราะฉะนั้นก็จะมีประวัติของพระแต่ละชนิดจะมีอยู่ทั้งวัดทั้ง หลวงปู่ทวดทั้งสมเด็จทุกอย่างจะมีหมดนะครับถ้าท่านไม่เข้าไปชมผมถือว่าเสียดายนะครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดอีกส่วนหนึ่งที่จะให้ท่านชมนะครับ อ่า ตรงนี้เนี่ยฮะณวันนี้นะครับ วันนี้นะครับวันนี้มีคนเข้ามาชมแล้วสี่ร้อยสิบสามคน เมื่อวานนี้มีคนมาชมห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ จะนับเที่ยงคืนเป็นหลักนะครับ ถึงคืนนี้เที่ยงคืนก็ต้องห้าร้อยกว่าเช่นกันนะครับส่วนเว็บนี้มีคนเข้าชมแล้วณเวลานี้ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด คนที่เข้ามาดูแล้ว นะครับเยอะนะครับเพราะฉะนั้น ผมก็แนะนำว่าท่านควรจะเข้ามา ชมเว็บไซต์นี้นะครับไม่ชมนั่นแหละเข้าไปนั่นแหละ ถ้าไม่ชมจะเสียดายนะครับ เป็นเว็บที่ใหญ่ที่สุดนะครับเอาหน้าแรกอยู่ไหน นะครับก็เข้ามาในนี้นะครับสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ สำหรับหนังสือหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นประวัติเล่มเดียวของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับประวัติชีวประวัติของอาจารย์ทิมทั้งหมดการสร้างพระการอะไรทุกอย่างอยู่ในเล่มนี้นะครับ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทรวมค่าส่งนะครับ แล้วก็รวมทั้งพระมีรุ่นไหนมั่งทั้งหมดก็จะอยู่มีรูปภาพอยู่ในนี้มั่งนะครับถ้าท่าน ไม่ไม่ซื้อเล่มนี้ท่านก็ไม่ใช่แฟนคลับของพระ หลวงปู่ทวดนะครับ ทุกอย่างในนี้จะมีหมดนะครับทุกพิมพ์ของหลวงปู่ทวดเจทูอยู่ในนี้หมดนะครับเป็นประวัติเล่มเดียวเท่านั้นนะครับเราเกิดเรื่องประวัติศาสตร์ทั้งหมดนี่เป็นหนังสือวัดนะครับ ผมเอาหนังสือวัดแล้วมาตีพิมพ์ใหม่โดยที่ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรเลยนะครับ เพราะถ้าผมตอนนั้นเคยคิดจะไม่ทำก็กลัวว่าคนจะไม่รู้ก็เลยเอามาตีพิมพ์โดยที่ไม่มีการเติมหนังสือตัวหนังสือนะครับ มีแต่รูปภาพที่เพิ่มลงไปเท่านั้นเองนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งศูนย์พระรัชดารับตรวจเช็คพระทุกชนิดนะครับโดยใช้เครื่อง วิทยาศาสตร์ก็คือเครื่อง Fluorescence Scan นะครับ แล้วเครื่อง Fluorescence Scan ในท้องตลาดส่วนใหญ่จะเป็นเครื่อง Element คือค่าเดียวตรวจโลหะเพราะฉะนั้นท่านเอาสมเด็จไปตรวจมันก็ออกมาก็คือโลหะทั้งหมดนะครับผมเห็นที่บางคนไปตรวจแล้วเสียเงินแล้วเอามาให้ผมดูผมดูแล้วผมถามว่าสมเด็จคุณนี่เป็นโลหะทั้งหมดเลยเหรอ เพราะผมไม่รู้ก็ออกมาเป็นแบบนี้บอกพวกนี้มันออกมาหลอกต้มตุ๋นผมเป็นคนแรกที่ซื้อเครื่องแบบนี้มาใช้นะครับแล้วเป็นคนแรกที่เปิดเผยแม่เหล็กเป็นคนแรกที่เอามาใช้เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับส่วนที่มีอยู่ศูนย์พระเครื่องที่ทั้งหมดมีเรียนแบบผมทั้งนั้น นะครับอย่างของผมบอกได้เลยว่าการที่คุณเอาพระมาเช็คที่ผมอย่าง ใบนี้คือเช็คพระสมเด็จ นะครับจะมีดินอะไรทั้งหมดมีค่าอะไรมีสังกะสีมีทุกอย่างเราจะมีบอกถึงว่าในองค์พระนี้มีมวลสารอะไรอยู่ข้างใน นะตรงกับตำราของ หนังสือของปู่คำบันทึกหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ไม่ตรงก็ไม่แท้นะครับแล้วผมไม่อยากให้ท่านเสียเงินนะครับเครื่องในท้องตลาดมันเป็นเครื่อง element เช็คแค่โลหะเท่านั้นไม่สามารถเช็คดินเช็คอย่างอื่นได้นะครับท่านอย่าเสียเงินสองต่อสามต่อแล้วเสียค่าโง่ด้วยนะครับผมเห็นมาเยอะแล้วถ้าท่านมาที่ศูนย์พระรัชดารับรองคุณได้คำตอบแล้วคุณดูพร้อมกับผมเช็คพร้อมกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่อยากผิดพลาดคุณก็ต้องมาเช็คที่ศูนย์พระรัชดานะครับเปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ยกเว้นวันอาทิตย์นะครับ เรารับตรวจเช็คพระทุกชนิดถ้าแท้ทุกท่านแท้จะมีใบ ดี เอ็น เอ นี้ใบนี้ถือเป็นใบ ดี เอ็น เอ นะครับจะมีมวลสารตามตำรานะครับ สำหรับวันนี้เราก็ ขอราตรีสวัสดิ์ณตรงนี้แล้วก็อย่าลืมฝากแฟนๆพระเครื่องช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ว่างๆช่วยดูในเว็บไซต์ด้วยนะครับท่านจะมีความรู้มากขึ้นอีกเยอะนะครับถ้าท่านศึกษาทองคำแล้วท่านจะไปเจอโลหะอื่นท่านจะไม่หลงนะครับ ครับสวัสดีครับ